มะนาววิ่งตามน้องไม่ทัน
นี่นะคะสวยมากเลยฮัลโหล นี่สวยมากเลย
วิ่งตามน้องก็ไม่ทัน เดียทำไม อ่ะฮัลโหลก่อนฮัลโหลนี่นะฮัลโหลก่อนเร็วๆเดีย เดีย เออรถไถ อ่ะฮัลโหลก่อนฮัลโหล มะนาวเพื่อนมึงไปไหนล่ะ เพื่อนมึงไปไหน เพื่อนมึงน่ะ
อยู่บ้าน
ชวนเพื่อนมึงมาเล่นดา ไปไหน ไปไหน โอ้โอ้โอ้ ไปไหนเดีย ไปไหนคะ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 
ไอเกม ไอเกม
ไปขายไอติมนี่ขายให้ใคร
ไอเกม
ไหนแล้วไหนแล้วมาลูกค้าอยู่ไหน
ไอเกม ไอเกมซื้อไอติมล่ะ
เอากี่บาท
กี่บาท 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 สิบบาทได้อ่ะสิบบาท อ่ะสิบบาท โอเค บ๊ายบาย กูขี้ดิน
ขี้ดินไหนไอติมเรา ไหนไอติมอยู่ไหน ว้ายจะไก่เลยนะไป
ป้าบ้าจอยเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู ตุ้ม ตุ้มนั่น
มะนาวอยู่พาน้องอยู่ในงานอะไร
ตุ้ม แตก อุ้ยจุ๊บ อุ้ยแตก ตุ้ม จุ๊บแตก
เออ
ไอ้พี่โต มาใหม่
เออ ทำอะไรนั่น
โอ้เดียว
ไหนทอง ไหนเอาไปให้แม่มึงวะ เอาทองให้แม่มึงทานเร็วๆ โอ้ยทองเร็วให้แม่มึงทานเร็วๆ มันเอาไป
เดียวทอง ทอง เบียร์ลูก
ไปไหน
ยังไปหาอีก ไปแล้วเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วเด้อ
เร็วเร็ว
ฮัลโหลวิวสวยมากเลยเด้อ
วิ่งโอ้ยมันไปดู
ใครอยากมากมาเด้อวู้วู้วู้
ว้าย ไปเถอะไปเถอะ
แล้วเลยหน้าปวดเด้อ
ไป ไปไปเร็ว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 
ใครมานี่โควิดจะหายไป
เร็วเร็วดีเดียว เดี๋ยวเร็วเร็ววิ่งไปเลย ไปไปไป
เหนื่อย เจ้านี่ไปเลยไปลูกเทนนิส